สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดู เนื้อที่3งาน30ตารางวาอยู่ในเขตตำบล นางบวชอำเภอเดิมบางจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้เรามายืนหน้าแปลงที่ดินแล้วนะคะ หน้าแปลงที่ดินตามรูปโฉนดนะคะ ติดถนนลาดยางในหมู่บ้านนะคะ โดยประมาณหน้ากว้างตั้งแต่มุม รั้วเพื่อนบ้านขวามือ จนชิดกำแพงเพื่อนบ้านอีกด้านหนึ่ง หน้ากว้างโดยประมาณ 13 เมตรนะคะ ตอนนี้และลึกลงไปโดยประมาณ 42 เมตรนะคะ ตอนนี้ทิพย์จะพาเข้าไปดูในแปลงที่ดินนะคะ ที่ดินนี้เป็นที่ปลูกบ้านเดิมนะคะ เป็นลักษณะที่ถมไว้แล้ว เดิมมีสิ่งปลูกสร้างเบื้อคือบ้านนะคะ เจ้าของรื้อไปแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดลูกค้าท่านใดซื้อนะคะ เขาจะเคลียร์ลิงทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะ เนื้อที่3งาน30ตารางวา เจ้าของขายยกแปลงโดยประมาณราคาที่ 900,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลักษณะโฉนดนะคะ เป็นลักษณะ รูปถุงนะคะ มีทางเข้าแล้วมากว้างด้านในนะคะ บริเวณที่เห็นตามขอบรอยดินเลยนะคะ ตามต้นไม้เรื่อยไปจนรอบ เดี๋ยวที่พาดูนะคะ 3งาน30ตารางวานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะห่างจากอบต.นางบวชโดยประมาณ 1.7 กิโล ห่างจากตัวอำเภอเดิมบางโดยประมาณ 16 กิโลนะคะ ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกตโดยประมาณ 47 กิโลนะคะ เนื้อที่ขอบเขตตามรั้วบ้านเพื่อนบ้านเลยนะคะ ห่างจากเซ็นทรัล เวสเกตโดยประมาณ 122 กิโลนะคะ มันจะมีแนวเขตรั้วเพื่อนบ้านมันจะมากว้างด้านในนะคะ บริเวณที่เราเห็น แต่ถ้าลูกค้าท่านใดซื้อนะคะ เรายินดีที่ใช้แมคโครเคลียริ่ง ก่อนส่งงานนะคะ ในราคา ยกแปลงเลยนะคะ 900,000 บาท ฟรีค่าโอนค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ที่ดินแปลงนี้ลงมาจากถนนเส้น 340 โดยประมาณ 112 เมตรเองนะคะ ด้านทิศเหนือนะคะ ท้องฟ้าเปิด เราสามารถมองเห็นวิวเขานะคะ มองเห็นวิวเขา ด้านข้างแปลงที่ก็ ลักษณะทำนานะคะ อันนี้ทิปจัดกล้องให้ดูรอบๆในบริเวณนะคะ อันนี้หรือสิ่งปลูกสร้างไปแล้ว ถ้าลูกค้าท่านใด สนใจวางมัดจำนะคะ ทางเจ้าของเขาจะเคลียร์ลิงก์นะคะ ทำความสะอาดให้หมดเลย ปรับปรุงพื้นที่นะคะ เดิมเป็นที่ปลูกบ้านเดิมนะคะ ที่ไม่ต่ำแล้วก็ ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะคะ เป็นพื้นที่ที่สูงนะคะ เนื้อที่3งาน30ตารางวาเราขายยกแปลงในราคา 900,000 บาทนะคะ มันมาลักษณะมันกว้างด้านในนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้นะคะ 0925816638 ทิปนะคะ สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดและนัดดูที่ได้นะคะ ขอบพระคุณอย่างยิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ